เรียบร้อย ว่ามันลากทุ่นเป่ามา
สายทุ่นเป่านะ
โอ้ย สุดยอดครับ เซียนท็อป นึกว่าสิเอาทุ่นเป่ามา เอา กินนี้แล้วครับ ฟ้าก็ฮ้อง ปลาก็กิน ไผสิอยู่ทนกว่ากัน ระหว่างฝนกับคนตกปลา เอาครับ
ไข่อีกแล้วครับ
มาอีกแล้ว
ไข่อีกแล้ว
โอ้ ตกสวยๆ ครับ
โอ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว
เรียบร้อย
มันไม่หลุด
สวัสดีครับพี่น้อง ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาตกปลาคือเก่าแหละครับ ตามล่าหาปลาสร้อย หาปลาสร้อยไปเฮ็ดส้มครับ มื้อนี้อยู่ห้วยคือเก่าแถวบ้านครับ มากับเซียนสองเซียนครับมื้อนี้ นี่นะครับ เซียนนเรศกับเซียนท็อปครับ ขั้นเทพเลยครับ สองเซียนนี่ รอชมผลงานเลยครับว่าสิเป็นจั่งใด ครับ โยนครับ สิหมานบ่มื้อนี้
โอ้ หมานปลากระสุ
<laughs> โอ้ ว่ามันลงใส่ปลา
หมานเลยครับ ดอกแรก
<laughs> เรียบร้อยครับ คาปลาผักบุ้ง
ไป ไป ไป
ไม่เอา ไม่แก้มือ โยนใหม่ครับ โยนพลาด โยนพลาด เซียนท็อปโยนพลาดครับ เอาไหม เอาไหม เอาครับ แก้มือครับ กี่โยนเข้าป่าผักบุ้งหมดละ อ้าว นี่ โอเคครับ ข้างๆ ก็มีแล้วพูนนะ เพิ่นก็มาก็คุยกัน ครับ รอชมผลงานครับ นะครับ โยนไปสักก่อนนู่นนี่ หามาสิกิน เอา เอาครับ มาแล้วเซียนท็อป ใส่ละปลา
บ่ได้
<laughs> เปล่าครับ <laughs> โอ้ย ดึงมาได้โฟมเป่านี่แหละครับ เอาไหม เอาไหม แก้มือ แก้มือ
ได้กินบ่ลุง
เอาครับ เซียนท็อปเด้อบัดนี้ โอ้ย เซียนปลานี่สิหลุดดูแท้เนาะ
หลุดอีหลี
หลุดอีกแล้วครับ คือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้ <laughs> โอ้ ปลาย่านกล้องครับ ได้บ่ได้ ตัวนี้ เซียนนเรศครับ สิได้เห็นตัวบ่ หมานบ่หมาน อ๋อ ได้อยู่ครับ โอเคเลย เอาเซียนท็อปบัดนี้ สิได้บ่ ดึงโฟมเป่ามาหลายเทื่อแล้วเด้อเซียน <laughs> คุณสิได้โตนำเขาบ่ โอ้ รอบนี้น่าสิเรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้อยู่ครับ เอาเบิ่งไปอีกยาวๆ ครับ เอาครับ โอ้ ต่อเนื่องเลยบัดนี้ ได้เวลาแล้วว่าซั่น เซียนท็อปว่ากินดี หลังจากนี้ กินอีหลีครับ นี่ มาอีกตัวแล้ว มันๆ ครับ มันๆ คือสิหมานแท้เซียน
เริ่มแล้วเด้ เริ่ม
เซียนท็อปเบิ้ลสองเลยครับ ต่อเนื่องเลย โยนลงไปคราวเดียว คันข้างๆ ก็กินครับบัดนี้ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ได้ที่ ได้ที่ จัดยาวๆ ไปครับบัดนี้ เอาอีกแล้ว โอ้ ได้ที่แล้วบัดนี้ เหยื่อเริ่มทำงานแล้วครับ เซียนท็อปกำลังเหมาช่วงนี้ โอ้โห สวยงามครับ เรียบร้อย อ้าว อีกากะบินผ่านครับบัดนี้ อุดมสมบูรณ์ครับ แถวนี้ สัตว์ป่าก็มีครับ ต้นไม้ก็หลาย ต้นยางใหญ่ครับพุ้นน่ะ ต้นยางนา กกบักใหญ่ เอา จัดไปอีกตัว
อยู่ เดี๋ยวดิ อยู่ เห็นตัวอยู่
เรียบร้อย ว่าแม่นลากทุ่นเป่ามา
สายทุ่นเป่านะ
โอ้ย สุดยอดครับ เซียนท็อป นึกว่าสิเอาทุ่นเป่ามา
เอากันไหม เอา
อ๋อ ทางนี้ก็มีครับ ปะโถ เซียนนเรศครับบัดนี้ ข้างๆ กันเลยครับ กินพร้อมกันอีกต่างหาก เรียบร้อย โอ้โห ข้างกันเลยครับ
ดูตัว ดูตัว
ตัวใหญ่เลยครับ
โอ้ ตัวสวย
สวยงาม สวยงาม เบิ่งกันไปยาวๆ ครับ
หนึ่งเนี่ยสองมัน
เอาครับ บรรยากาศ ฝนกำลังสิมา ฝนครับ ไกลๆ พุ่นนะ ฟ้ามืดเลย อ๋อ สิรอดบ่น้อ ฝนครับ ทั้งฝนครับ ฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆ พุ่นแล้วครับ เอา กินนี้แล้วครับ ฟ้าก็ฮ้อง ปลาก็กิน ไผสิอยู่ทนกว่ากัน ระหว่างฝนกับคนตกปลา เอาครับ
ไข่อีกแล้วครับ
มาอีกแล้ว
ไข่อีกแล้ว
โอ้ ตกสวยๆ ครับ
โอ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว
เรียบร้อย
มันไม่หลุด
ทุ่นหายวะ ลองมึงดู ผลงาน ได้บ่
เออ รอ
โอ้ เรียบร้อยครับ
ตัวแม่อีกแล้ว ตัวแม่อีก
สวยงามไปแล้วครับ โอ้ เซียนนเรศจัดหนักครับมื้อนี้ ต่อเนื่องเลยครับ เอาอีกแล้วครับ เซียนนเรศลากอีกแล้ว
พี่น้อง หมู่ฝนกันดีมาก
ได้อีกแล้วครับ สวยงาม สวยงาม โอ้ ไข่ๆ เลยครับ เลยครับ
ไอ้แม่มาเอาหน้ามันนิ่มไปเลย
ฝนกะสิตกครับ อ๋อ ลมแฮงบัดนี้ ปลาก็เริ่มกินครับ ฝนกะสิตก เอาครับ ลุ้นกันครับ ระหว่างเอาปลากับเอาฝน อันใดสิมาก่อนกัน เอาครับ ผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ เต็มถุงเลย สวยงาม สวยงาม สุดยอดครับผม เอาครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดครับ จังได๋กะ
รถอยู่ไสล่ะ
มื้อนี้มานี่ดอก หลบฝนกัน
กระเป๋าใดวะ
โอ้ มาแล้วครับ บอกแปก บอกแปกแล้ว เอา ฝนตกปลาก็กินอยู่ครับ เบิ่งพี่น้อง เหยื่อปลาทูลงเม็ดแล้วครับ หลบอยู่ใต้ฮ่มครับตอนนี้ โอ้ เซียนท็อปก็ยังหมานครับ เอา สู้ฝนไปนำกันครับพี่น้อง เอาครับ โอ้ บ่ไหวครับ ฝนตกแฮง เก็บแล้ว เซียนท็อปก็เก็บแล้วครับ หนีฝนกันครับ พี่น้อง แฮงโพดบัดนี้ จากสภาพอากาศแล้ว
เฮ้ย ตีตะเกียกกู
ครับ หลบภัยก่อน เอาครับ โอ้ พอได้อยู่ครับ ฝนก็ตกเลย นี่ของเซียนท็อปครับ โอเค โอเค เอาครับ พี่น้อง หนีฝนมาเมื่อกี้นี่ โอ้ เปียกหมดครับ บัดนี้ก็สิเอาปลามา ว่าสิอบครับ นี่ฮะ คัดมาประมาณ 10 กว่าโตครับ คัดมาว่าสิมาใส่เตาอบครับ เอาไฟฟ้าอบกินครับ ปลาสร้อย นี่ครับ เซียนนเรศเป็นคนจัดการ
ไข่ครับ
นี่ครับ โอ้ย ไข่พร้อม อบกินครับ ตำบักหุ่งไปจั่งซั้นละครับ กับข้าวแลงนี้
ถ้าจะตกได้ไข่ไหม
ครับผม
นี่ครับ ไข่
นี่ก็ไข่ครับ โอ้ย แจ่มเลย นี่แหละครับ ปลาที่เฮาได้มา เฮาก็สิมาอบครับ ด้วยหม้ออบลมร้อนครับ เอาเกลืออบไว้ครับ อบจักนาที เซียนนเรศ
175 องศาครับ 25 นาที
อ๋อ ความร้อน 175 ครับ ระยะเวลาก็ 25 นาที
สุกพอดี
สุกพอดีครับ เอา รอติดตามเด้อครับ ว่าจะกินกับตำบักหุ่งไหมซั่นล่ะครับ ฝนกะตกตอนนี้ โอ้ย คักคักคัก เอา รอชมกันครับ เอามาพี่น้อง ลุยลุย ตำบักหุ่ง โอ้ย หมกปลาสร้อยไข่ อันนี้อบนะครับ ใส่อบ หม้ออบลมร้อนครับผม อันนี้หมกปลาสร้อย อันนี้ก็อบปลาสร้อย ตำบักหุ่งครับ กับแจ่ว กับขนมเส้น ข้าวเหนียวกระติบหนึ่ง มา มา มาลุยกันครับ แซ่บๆ ครับผม เอาครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ กินข้าวแลงนำกันเนาะ ตกปลามามื้อนี้กะ โอ้ ฝนตกครับ เปียกหมด จั่งใดกะมาแซ่บๆ ครับ นี่ครับ กับข้าว มาครับ กินข้าวนำกันครับ นะครับ กับเซียนนเรศครับ กับแฟนนเรศครับผม มา มากินข้าวครับผม แซ่บๆ นะครับ อาหารเฮา หมกปลาสร้อย อบปลาสร้อย ตำบักหุ่งครับ มา มาแซ่บๆ นำกันครับผม ลุยลุย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไข่ครับ ไข่ เด็ดๆ เลยครับ ปลาสร้อยไข่ สุดยอดครับ สุดยอด มา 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 กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ครับ เอาครับพี่น้อง แซ่บครับ หมดแล้วจานหนึ่ง นี่ครับ เศษซากตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งไข่ครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามบ่าวนครวังไว้เด้อครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม ครับ สองคนกำลังกินกันแซ่บเลยครับ จั่งใดก็สวัสดีครับ
ยังแซ่บ
เอา สวัสดีครับผม
ยังแซ่บ